กระชายสดจากเกษตรกรในราคากิโลกรัมละ 50 บาทค่ะ เพื่อที่จะได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กระชายผงบรรจุแคปซูล โดยสรรพคุณหลักในการบำรุงสุขภาพก็ยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชสมุนไพร และยังมีแผนส่งเสริมการปลูกกระชายรวมไปถึงสมุนไพรอื่นๆเพิ่มในอนาคตด้วยนะคะ โดยกระชายก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ซึ่งก็มีรายงานศึกษาเกี่ยวกับฤทธิ์ต้านการอักเสบลดไข้ค่ะ
ครับแต่ก็ยังมีข้อควรระวังนะครับในการบริโภคกระชายขาวก็มีทั้งเรื่องของไม่แนะนำให้เด็กสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรผู้ที่มีอาการตับอักเสบมากควรปรึกษาแพทย์นะครับควรหลีกเลี่ยงในผู้ที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือดยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือว่าเกล็ดเลือดและผู้ที่มีโรคเกล็ดเลือดต่ำและหากว่าทานคู่กับฟ้าทลายโจรก็ต้องมีการคำนวณปริมาณให้เหมาะสมไม่ควรบริโภคกระชายต่อเนื่องเป็นเวลานานเนื่องจากว่ากระชายนั้นมีฤทธิ์ร้อนนะครับอาจจะส่งผลให้เกิดอาการร้อนในหรือว่าเป็นแผลในปากตามมาขณะนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่สหกรณ์การเกษตรแม่สะเรียงจำกัดครับก็บริโภคแต่พอดีเพื่อความปลอดภัยด้วยดูคำเตือนแล้วก็ดูคำแนะนำต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ